วันนี้ผมมาสานต่อการรีเมคคลิปเก่าของผมนะครับ คราวนี้จะเป็นคิวของคลิปข้อมูลแรกสุดของผม กับ mobile suit ที่เป็นส่วนสำคัญที่สุดใน G Project ของกองทัพสหพันธ์โลก กับนักเรียนชาว Coordinator ที่ได้ขึ้นมาบังคับ mobile suit เครื่องนี้ เพื่อปกป้องเพื่อนของเขาใน Extract File RE:MAKE Strike Gundam ปี ซี อี ที่ หกสิบเก้า เสนาธิการดวนฮาเบอร์ตันได้เริ่มผลักดันโครงการในการผลิตอาวุธรุ่นใหม่ใน codename G Weapon ที่ในภายหลังเราจะได้รับรู้กันในชื่อ G Project โครงการพัฒนา mobile suit ขั้นลับสุดยอดไว้สำหรับรับมือ mobile suit ของกองทัพ ZAFT ที่ได้พัฒนาสำเร็จมาตั้งแต่ปีที่ หกสิบแปด แล้ว ถึงจะเป็นเช่นนั้น การพัฒนาอาวุธใหม่นี้ก็ต้องใช้ระยะเวลาครับ ซึ่งก็ต้องรอจนกระทั่งสงครามระหว่างสหพันธ์กับแพลนครั้งที่หนึ่งได้ปะทุขึ้นและผ่านไปแล้วหนึ่งปี mobile suit ชุดแรกถึงจะถูกพัฒนาออกมาจนเสร็จครับ G Project ถูกพัฒนาขึ้นณ Space Colony ที่อ้างตนว่าเป็นกลางทางสงคราม ภายใต้อำนาจของประเทศออฟ เฮลิโอโพลิส มันถูกพัฒนาขึ้นจากความร่วมมือของกองทัพสหพันธ์โลกกับทางบริษัทมอร์แกนเลส ซึ่งโครงการนี้จะประกอบไปด้วยยานรบสองลำ ยานสนับสนุน และ mobile suit อีกห้าเครื่อง ที่จะเป็นส่วนสำคัญที่สุดในสงครามครั้งนี้ อย่าง GAT-X หนึ่งศูนย์สอง Duel Gundam GAT-X หนึ่งศูนย์สาม Buster Gundam GAT-X หนึ่งศูนย์ห้า Strike Gundam GAT-X สองศูนย์เจ็ด Blitz Gundam GAT-X สามศูนย์สาม Aegis Gundam จนกระทั่งในวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม ปี Cosmic Era ที่ เจ็ดสิบเอ็ด ช่วงที่โครงการกำลังจะเสร็จสมบูรณ์ ซาฟที่ได้ข่าวกรองของโครงการนี้ได้ส่งทีมครูเซ่เพื่อเข้าไปปฏิบัติการภารกิจในการโจรกรรมหุ่นทั้งห้าเครื่อง ซึ่งพวกเขาก็สามารถทำได้สำเร็จ ชิงหุ่น สี่ในห้า จากทั้งหมดออกมาได้ เหลือไว้เพียงหุ่นเครื่องสุดท้ายที่ได้ช่างเทคนิคระดับสูงของโครงการนี้อย่างคุณ Murrue Ramius และเด็กหนุ่มชาว Coordinator ขึ้นบังคับ จนสามารถรอดมาได้ครับ GAT-X หนึ่งศูนย์ห้า Strike Gundam หนึ่งใน mobile suit ประสิทธิภาพสูงที่เรียกกันว่ากันดั้มเป็นหุ่นหนึ่งเดียวที่สามารถรอดพ้นจากการถูกโจรกรรมมาได้ โดย Strike เป็นหุ่นที่มีความพิเศษมากกว่าหุ่นทุกๆตัวครับ ซึ่งนอกจากสมรรถนะพื้นฐานที่ดีเยี่ยมกับระบบเกราะไฟฟ้ารุ่นใหม่ที่ป้องกันการโจมตีทางกายภาพได้ ตัวหุ่นก็ยังถูกสร้างขึ้นมาพร้อมกับระบบอาวุธเสริมที่สามารถปรับเปลี่ยนได้ระหว่างการใช้งานในแทบจะทุกสถานการณ์ ซึ่งเรียกกันว่า Striker Pack ที่ทำให้ Strike มีความโดดเด่นกว่าหุ่นเครื่องที่เหลืออยู่พอสมควรเลยครับ โดย Strike หลังจากที่ได้คุณ Murrue Ramius เป็นผู้บังคับ เธอบาดเจ็บจนเกือบจะถูกโจมตี ก็จะได้นักเรียนชาว Coordinator ที่เธอพาขึ้นมาบนหุ่น จะได้ช่วยตอบโต้การโจมตี อีกทั้งยังทำการปรับแต่งระบบปฏิบัติการของตัวหุ่นอย่างรวดเร็ว ในขณะที่กำลังต่อสู้อยู่ พร้อมทั้งยังทำลายจินของกองทัพ ZAFT ไปได้ เด็กหนุ่มที่มีชื่อว่า Kira Yamato ก่อนที่ด้วยความอยากปกป้องเพื่อนของเขา จะทำให้เขาได้รับหน้าที่เป็นนักบินของสไตรค์ต่อเรื่อยมา แถมยังบังคับได้ดีเกินคาดกว่านักบินทั่วๆไปของทั้งสหพันธ์โลกและ ZAFT อีกด้วยครับ อีกทั้งจากการที่เขาได้แก้ไขระบบปฏิบัติการของ G ไปทำให้สไตรค์ได้กลายเป็นอะไรที่ไม่ใช่สิ่งที่คนปกติ สามารถจะบังคับได้แล้ว ใช่ไหมครับคุณไซ ก็อย่างที่เห็นนะครับ มันมีความซับซ้อนยิ่งกว่าระบบที่ทางกองทัพโลกทำเอาไว้ ส่งผลให้เดิมทีสไตรค์เป็นหุ่นที่มีประสิทธิภาพสูงอยู่แล้วนั้น ทั้งกำลังตัวเครื่องและความคล่องแคล่ว จะทำให้สิ่งเหล่านั้นเพิ่มพูนขึ้นไปอีก การต่อสู้หลังจากนี้จึงเห็นได้ชัดเลยว่าสไตรค์แทบจะต้องรับมือกับศัตรูจำนวนมากกว่าหนึ่งในทุกๆครั้ง แต่ก็สามารถรอดพ้นหรือเอาชนะมาได้ตลอดครับ นอกจากนี้ด้วยความสามารถพิเศษของตัวนักบินที่ได้ตื่นขึ้นทำให้สไตรค์เป็นขุมกำลังหลักในการป้องกันยาน Archangel และจัดการศัตรูไปเป็นจำนวนมากครับอะอะไรนะครับคุณคิระ
ผมเนอะ ไม่ได้อยากฆ่าเลยสักนิด
อ๋อครับ ก็ตามนั้นเลย ก่อนที่ในภายหลังจะได้ Mu La Flaga มาเป็นนักบินคนที่สองให้ครับ ทีนี้เรามาเข้าเรื่องอาวุธของ Strike เครื่องนี้กันบ้างนะครับ เริ่มจากที่ตัว Strike เองนั้น โดยพื้นฐานเฉพาะตัวหุ่นแล้ว ก็จะไม่ได้ติดตั้งอาวุธไว้มากสักเท่าไหร่ ซึ่งมันเป็นแค่อาวุธขนาดเล็กไว้สำหรับป้องกันตัว หรือเป็นอาวุธ handheld ที่ใช้ถือพื้นฐานเหมือนกับหุ่นเครื่องอื่นๆ ซึ่งนอกจากนั้นจะเป็นอุปกรณ์ที่ถูกติดตั้งจาก option เสริมซะเป็นส่วนใหญ่ งั้นเรามาเริ่มจากแค่บนตัวหุ่นกันก่อนเลยนะครับ เริ่มจากชิ้นแรกอย่าง Eagle Stellung ปืนประเภทซีวิสสำหรับการต่อต้านอากาศยาน มีขนาด เจ็ดสิบห้า มิลลิเมตรที่ส่วนหัวของตัว Strike และมันจะถูกติดตั้งไว้ใน GAT-X Series ทุกเครื่อง ซึ่งต่อจากนี้มันจะกลายเป็นอาวุธพื้นฐานของ mobile suit รุ่นต่างๆ ของกองทัพสหพันธ์ในอนาคตครับ Armor Schneider Combat Knife เป็นอาวุธมีดขนาดเล็กที่ถูกเก็บไว้ภายใต้เกราะที่เอวทั้งสองข้าง มีพลังงานในตัว ซึ่งมันสามารถสั่นด้วยความเร็วสูงเพื่อสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นได้ นอกจากใช้งานการโจมตีระยะใกล้แล้ว ยังสามารถใช้ปาใส่ศัตรูในระยะไกลได้อีกด้วยครับ Beam Rifle อาวุธระยะไกลชิ้นหลักของ Strike มีพลังในการทำลายล้าง ที่สามารถยิงทำลายจินของทางกองทัพ ZAFT ได้อย่างง่ายดายเพียงการยิงในนัดเดียว มาพร้อมกับด้ามจับเสริมที่ส่วนหน้าเพื่อเพิ่มความเสถียร อีกทั้งยังมี fire rate ที่สามารถยิงได้รวดเร็วอีกด้วยครับ บาซูก้า อาวุธ optional สำหรับเลือกใช้ในการโจมตีระยะไกล มันคือเครื่องยิงกระสุนหัวระเบิด บรรจุได้พร้อมกัน สี่ แมกกาซีน ใช้งานได้ดีกับศัตรูที่มีการป้องกันอาวุธลำแสง อีกทั้งยังสามารถใช้งานใต้น้ำได้ ถึงจะมีขนาดและน้ำหนักที่มากเกินไปหน่อย แต่มันไม่ดึงพลังงานจากตัวหุ่น จึงสามารถใช้งานได้นานยิ่งขึ้น Shield โล่ physical สำหรับเพิ่มการป้องกันให้กับตัว Strike ครับ โดยมันจะถูกติดตั้งไว้ที่แขนข้างซ้าย แต่ตัวโล่นั้นจะไม่ได้ถูกติดตั้งระบบ Phase Shift ที่เป็นระบบเกราะของตัวหุ่นมาให้ จึงมีความทนทานที่ต่ำกว่า แต่แลกมาด้วยการไม่ต้องดึงพลังงานจากตัวหุ่นเช่นเคย อีกทั้งยังมีการเคลือบด้วยสารต่อต้าน beam ทำให้ตัวโล่สามารถป้องกันอาวุธลำแสงได้ดีขึ้นครับ และตัวโล่ยังเป็นรุ่นเดียวกับที่ใช้บน Duel Gundam อีกหนึ่งในหุ่นซีรีส์เดียวกันครับ ในช่วงแรกของสงคราม ระบบที่เราเห็นติดตั้งกันบนตัว mobile suit ก็จะไม่ค่อยมากสักเท่าไหร่นะครับ เนื่องจาก mobile suit เพิ่งถูกพัฒนาขึ้นมาได้ไม่นาน ระบบที่เราเห็นก็จะเป็นระบบพื้นฐานทั่วๆไป ซึ่งบน Strike ถึงแม้ว่าจะมีระบบหลักๆเพียง สาม ระบบ แต่หนึ่งในนั้นจะทำให้ Strike สามารถต่อกรกับศัตรูมาได้ตลอดสงครามครับ เริ่มกันเลยที่ระบบแรก อย่าง Operating System ระบบปฏิบัติการเฉพาะบนหุ่นซีรีส์ GATX ซึ่งถ้านำตัวหน้ามารวมกันก็จะกลายเป็นคำว่ากันดั้มหรือว่า G ตามที่คีระและกลุ่มระดับสูงของกองทัพโลกเรียกกันครับ Phase Shift Armor เทคโนโลยีเกราะรุ่นใหม่ล่าสุดที่ทางสหพันธ์โลกคิดค้นขึ้น และมันถูกติดตั้งลงไปบน mobile suit G Project ทั้ง ห้า เครื่อง ซึ่งมันเป็นระบบที่จะใช้พลังงานไฟฟ้าในการลดความเสียหายที่เกิดขึ้นจากการโจมตีประเภท physical เนื่องจากหุ่นของ ZAFT ในช่วงนั้นจะเป็นอาวุธประเภทปืนกลที่ใช้กระสุนโลหะ และดาบเหล็กจะเป็นส่วนใหญ่เกราะ Phase Shift จึงทำมาเคาน์เตอร์ในส่วนนี้นั่นเองครับ โดยพื้นฐานแล้วเกราะ Phase Shift จะมีสีเทาเมื่อไม่ได้เปิดใช้งาน และสีนั้นจะเปลี่ยนไปเมื่อระบบเกราะถูกเปิดใช้งานครับ ซึ่งสีของตัวเกราะนั้นก็จะเปลี่ยนไปตาม setting ที่ได้ถูกตั้งค่าไว้บนระบบของตัวหุ่น และถึงแม้ว่าจะเป็นระบบที่มีประโยชน์อย่างมากนะครับ แต่เพราะในการใช้งานเกราะนั้นต้องใช้พลังงานเป็นจำนวนมาก อีกทั้งเมื่อตัวเกราะได้รับความเสียหายรุนแรง ตัวเกราะก็จะยิ่งกินพลังงานมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมครับทำให้มันมีเวลาใช้งานที่จำกัดในแต่ละครั้งที่ออกรบ Striker Pack อุปกรณ์เสริมเพื่อช่วยเพิ่มศักยภาพในการต่อสู้ของ Strike Gundam โดยเฉพาะ และในแต่ละ unit ก็จะถูกติดตั้งแบตเตอรี่เสริมมาให้ในแต่ละชิ้น ซึ่งระบบนี้มันก็ทำให้ตัว Strike สามารถปรับเปลี่ยนอาวุธได้ตามรูปแบบการรบที่ต้องเจอ หรือแม้กระทั่งถ้ามีเหตุจำเป็น ก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ระหว่างการต่อสู้เลย โดยช่วงแรกสหพันธ์โลกจะผลิตขึ้นมาทั้งหมด สาม unit ที่ใช้ได้ สาม รูปแบบการต่อสู้ และหลังจากนั้นอีกหนึ่ง unit ที่รวมเอาคุณสมบัติทั้ง สาม เข้าด้วยกัน งั้นมาเริ่มกันเลยนะครับ อย่างชิ้นแรก เอ คิว เอ็ม อี เอ็กซ์ ศูนย์ หนึ่ง L Striker แพ็กหลังสำหรับการเพิ่มความคล่องตัวในการบิน มาพร้อมกับปีกขนาดใหญ่และ thruster กำลังขับสูงอีก สี่ ตัว เมื่อประกอบร่างเข้ากับ Strike มันจะกลายเป็น L Strike Gundam ซึ่งมันสามารถทำงานได้ทั้งบนอวกาศ และล่อนบินระยะสั้นๆได้ในชั้นบรรยากาศ และยังมีการติดตั้งอาวุธเสริม อย่าง beam saber ดาบลำแสงสำหรับการต่อสู้ระยะประชิด สอง เล่ม ติดตั้งไว้ที่ส่วนบนของ unit มี output ที่สูงอย่างมาก จึงถูกนำมาใช้แทน armor ชไนเดอร์ในโหมดนี้ และจะเป็นอาวุธหลักที่ Strike มักจะใช้งานเลยครับ อีกทั้งในร่าง L Strike นี้มักจะใช้งานควบคู่กับ Beam Rifle และ Shield เพื่อเพิ่มขีดความสามารถให้ครอบคลุมมากยิ่งขึ้นครับ เอ คิว เอ็ม อี เอ็กซ์ ศูนย์ สอง Sword Striker อุปกรณ์สำหรับการต่อสู้ระยะประชิด เมื่อประกอบร่างก็จะกลายเป็น Sword Strike Gundam และอาวุธที่ติดตั้งอยู่บน unit นี้ก็จะเริ่มจาก c h w e r s g o w a r ดาบต่อต้านยานรบขนาด สิบห้าจุดเจ็ดแปด เมตร ลักษณะคือเป็นดาบ physical ขนาดใหญ่ที่ส่วนคมมีดจะถูกแทนที่ด้วยใบมีดเลเซอร์ที่จะช่วยให้กำลังการเจาะทะลวงนั้นมากยิ่งขึ้น สามารถตัดผ่าน mobile suit ไปจนถึงยานรบได้อย่างง่ายดาย อีกทั้งส่วนล่างยังสามารถปล่อยใบมีดลำแสงขนาดเล็กออกมาได้เช่นกัน เมื่อไม่ได้ใช้งานจะถูกเก็บไว้ที่ unit แผกหลังที่ฝั่งขวา Panzer Eisen Rocket Anchor สมอติดตั้งจรวดพร้อมสายเคเบิลใช้งานสำหรับการยิงเพื่อจับล็อกศัตรูเข้ามา หรือจะใช้บีบจับทำลายศัตรูจากระยะไกลก็ได้เช่นกัน นอกจากนี้ยังมีการเคลือบสารต่อต้านบีมไว้ จึงทำให้สามารถใช้เป็นโล่ขนาดเล็กได้อีกด้วยครับ Midas Maser เป็น beam boomerang อาวุธสำหรับขว้างปาที่จะมีตัวปล่อยลำแสงขนาดเล็ก เป็นส่วนคมมีดของตัวอาวุธ และเมื่อปาไปมันจะสามารถย้อนกลับมาหาตัวเจ้าของได้ ซึ่งสามารถใช้ในการโจมตีแบบไม่ทันตั้งตัวได้อย่างดีเลยครับ เอ คิว เอ็ม อี เอ็กซ์ ศูนย์ สาม Launcher Striker แพ็กเฉพาะสำหรับการโจมตีระยะไกล มาพร้อมกับอาวุธพลานุภาพทำลายล้างสูง เมื่อประกอบร่างจะกลายเป็น Launcher Strike Gundam อาวุธที่ติดตั้งจะมีดังนี้ครับ Agni Hyper Impulse Cannon ปืนลำแสงขนาดความยาวมากถึง ยี่สิบ เมตร อาวุธที่ทรงพลังที่สุดของ Strike Gundam เป็นปืนใหญ่ที่เกิดจากการบีบอัดพลังอนุภาคพลาสมาแรงสูง และปล่อยออกมา ซึ่งจะสามารถยิงทำลายกำแพงของ Space Colony จนกลายเป็นรูขนาดใหญ่ พอที่ mobile suit จะสามารถลอดผ่านไปได้เลย Combo Weapon Pod อาวุธปืนประเภทกระสุนสำหรับการโจมตีระยะใกล้ ประกอบไปด้วยวาลแคนต่อต้านอากาศยานขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร และปืนยิงจรวดขนาด สามร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร สองช่องยิง ซึ่งทั้งหมดนั้นจะมาพร้อมกับ unit ส่วนไหล่ขวา สามารถล็อกเป้าและโจมตีพร้อมๆกันได้ อีกทั้งช่องยิงจรวดนั้นยังสามารถยิงกระสุนได้หลากหลายประเภทอีกด้วยครับ สุดท้ายคือ เอ คิว เอ็ม อี วาย เอ็ม วัน Multi Assault Striker เนื่องจากผลการต่อสู้อันยอดเยี่ยมของ Strike ในการใช้งาน Striker Pack ฝั่งกองทัพโลกจึงได้พัฒนา unit ที่จะรวมความสามารถและอาวุธทั้งหมดของ Striker Pack ทั้ง สาม เข้าด้วยกัน จนเกิดเป็น Multi Pack นี้ขึ้นมาครับ ซึ่งมันก็จะใช้พลังงานที่สูงมาก unit แบตเตอรี่จึงถูกเพิ่มเข้ามาที่ส่วนหลังอีก สี่ unit ที่เมื่อใช้เสร็จแล้วจะสามารถปลดทิ้งได้ เนื่องจากไม่ใช่เพียงปัญหาด้านพลังงานที่หมดเร็วเท่านั้นนะครับ ตัว unit นี้ยังมีน้ำหนักที่มาก การปลดน้ำหนักส่วนเกินทิ้งจะช่วยให้ประหยัดพลังงานมากยิ่งขึ้น ซึ่ง Multiple Assault Striker นี้ถูกส่งมอบมาพร้อมกับ เอฟ เอ็กซ์ ห้าห้าศูนย์ Sky Grasper ตั้งแต่ช่วงพบกับกองยานที่ แปด แต่นักบินอย่างคีระยังมีความกังวลกับเรื่องน้ำหนักที่มากเกินไปมันอาจจะทำให้ความคล่องตัวลดลงได้ เขาจึงไม่ได้นำมันมาใช้งานเลย ตลอดช่วงที่เขาเป็นนักบินครับ กระทั่งถึงสงครามที่ประเทศออฟ นักบินคนที่สองของ Strike อย่างคุณมูจึงได้ติดตั้งแพ็กนี้จนกลายเป็น Perfect Strike Gundam เข้าต่อสู้ในสนามรบเป็นเพียงครั้งเดียวเท่านั้น ซึ่งนั่นก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าความกังวลของคีระเรื่องประสิทธิภาพของตัวเครื่องที่ลดลงนั้นถูกต้องแล้วนะครับ เกร็ดเล็กน้อยของ Strike อันดับแรก GAT-X หนึ่งศูนย์ห้า Strike Gundam และ G Project ก็เปรียบเทียบได้กับ อาร์ เอ็กซ์ เจ็ด แปด สอง Gundam กับ Operation V ในจักรวาล ยู ซี ต้นฉบับครับ พวกเราอาจจะยังเข้าใจกันอยู่ว่า Perfect Strike เป็นการรวมแพ็คทั้งสามชิ้นที่มีอยู่เดิมบนยานเข้าด้วยกันในตัวเดียว เหมือนกับแบบที่เราทำกันใน Gunpla จริงๆอยู่นะครับ แต่อย่างที่ผมอธิบายไปตามเนื้อเรื่องของ เอช ดี Remaster มันคือ unit ใหม่อีกชิ้นไปเลย ตัวอักษรบนหัวของ Strike ก็จะมีความหมายเป็นตัวเลขในภาษาอิตาลีเหมือนกันนะครับ โดยในที่นี้จะเป็นเลขห้าในภาษาอิตาลี คำว่า L จาก L Striker มาจากภาษาฝรั่งเศสที่แปลว่าปีกนะครับ ปี ซี อี ที่ เจ็ดสิบเอ็ด ณ เฮลิโอโพลิส โคโลนีของประเทศออฟ ก็เกิดความโกลาหลขึ้นจากกลุ่มทหารของซาฟที่ได้แอบลักลอบเข้ามาโจรกรรมหุ่นที่เป็นความลับของกองทัพโลกอย่าง G Project อีกทั้งพวกเขายังสามารถเข้าชิงหุ่นสี่ตัวจากในนั้นไปได้ และด้วยเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด พลเรือนที่เป็นนักเรียนบนโคโลนีแห่งนี้ อย่าง Kira Yamato จะต้องเข้าไปหลบการโจมตีภายใน cockpit ของ Strike Gundam พร้อมกับเจ้าหน้าที่ของกองทัพโลกที่บาดเจ็บ และในวินาทีแห่งความเป็นความตายนั้น เขาได้เข้าควบคุม mobile suit ที่เป็นความลับเครื่องนี้ เข้าต่อสู้จนสามารถเอาชีวิตรอดออกมาได้ ทำให้หลังจากนั้น เขาและเพื่อนๆจะถูกคุมตัวเอาไว้จากความลับของกองทัพโลกที่พวกเขาได้เห็น แต่ถึงอย่างนั้นคีระก็ยังต้องขึ้นบังคับสไตร์ต่อ จากการที่ทหารของซาฟหน่วยคูเซ่ยังคงบุกเข้ามาเพื่อที่จะทำลายล้างหลักฐานทั้งหมด สไตร์จึงต้องต่อสู้พร้อมกับคอยคุ้มกันยานอาร์เอนเจลเพื่อที่จะหลบหนีออกจากโคโลนีที่กำลังจะพังทลายแห่งนี้ หลังจากนั้นอาร์คเอนเจลและสไตร์ได้เข้าเทียบท่ายังป้อมปราการอวกาศอาร์เทมิสของสหพันธรัฐยูราเซีย พันธมิตรของกองทัพโลก ซึ่งที่นั่นผู้นำของสถานที่แห่งนี้ยังต้องการที่จะฮุบยานและหุ่นที่ยังไม่มีหมายเลขนี้เอาไว้ แต่โชคก็ยังเข้าข้างพวกเขาครับบริสกันดั้มหนึ่งในกันดั้มที่ถูกขโมยไปได้ลอบเข้ามาโจมตีหน้าที่แห่งนี้ สไตร์จึงได้ออกไปต่อสู้พร้อมกับพากันหนีออกมาจากที่นี่กันได้อีกครั้งครับ ต่อมาในการเข้าสมทบกับกองยานที่แปดจากทางฝั่งสหพันธ์ของเสนาธิการฮาเบอร์ตัน พวกเขาจะได้รับการเติมเสบียงและรับอุปกรณ์เสริมต่างๆมากมาย อีกทั้งยังต้องเตรียมความพร้อมต่อสู้กับหน่วยพิเศษของทางซาฟที่มีหน่วยคูเซ่อยู่ในกองยานนั้นด้วย คีระและเพื่อนทุกคนตัดสินใจที่จะเป็นทหารอาสากันต่อ พวกเขาจึงได้เข้าต่อสู้ในสมรภูมิแห่งนี้ แต่ทว่ากองยานที่ แปด ก็ถูกโจมตีอย่างหนักจนใกล้ที่จะพ่ายแพ้ ยานอาร์คแองเจิลจึงได้ตัดสินใจมุ่งหน้าลงไปยังโลกเพื่อจะปฏิบัติภารกิจของตนให้สำเร็จ โดยการปล่อยสไตร์ออกไปเพื่อเปิดทาง ก่อนที่สไตร์และอาร์คแองเจิลจะฝ่าชั้นบรรยากาศลงมาได้สำเร็จครับ ณ ทะเลทรายแถบแอฟริกาที่พวกเขาได้ลงจอด สไตร์ต้องเข้าปะทะกับกลุ่มของพยัคฆ์ทะเลทรายจนเกือบจะพลาดท่า ก่อนที่จะได้กองกำลังในพื้นที่เข้ามาช่วยเหลือเอาไว้ และเนื่องจากหน่วยของวอลเฟลล้อมชายฝั่งเอาไว้ สไตร์และอาร์คแองเจิลจึงต้องร่วมมือกับกลุ่มในพื้นที่อย่างดีเซิร์ตดอนในการโจมตีฝ่าเข้าไป สไตร์ได้เข้าต่อสู้ตัดสินกับวอลเฟลในราโกรเป็นครั้งสุดท้าย พวกเขาต่อสู้กันจน Phase Shift ของสไตร์หมดพลังงานลง แต่ในที่สุดคีระก็สามารถเอาชนะศึกในครั้งนี้มาได้ ในศึกครั้งนั้น พวกเขาจะได้รับตัวเด็กหญิงปริศนาขึ้นมา ก่อนที่จุดมุ่งหมายของพวกเขาจะต้องมุ่งหน้าไปยังประเทศออฟ และตลอดเส้นทางที่ไปอย่างที่แห่งนั้น พวกเขาจะต้องเข้าปะทะกับซาร่าทีม และกันดั้มทั้งสี่กับกองทัพซาฟที่โจมตีอยู่เป็นระยะ จนกระทั่งเมื่อใกล้ถึงประเทศออฟ คีระก็ยังต้องเดินหน้าต่อสู้ เพื่อที่จะปกป้องยานเอาไว้อย่างสุดกำลัง จนสามารถหลบหนีเข้าไปยังน่านน้ำของประเทศออฟ ก่อนที่กองทัพออฟจะให้ความช่วยเหลือแบบลับๆ โดยการแสร้งทำเป็นโจมตี และพาพวกเขาไปเทียบท่าณท่าเรือลับครับ เนื่องจากเด็กสาวปริศนาคนนั้น คือเจ้าหญิงของประเทศนี้ อย่างคางาริยูระอาซา จนกระทั่งถึงเหตุการณ์ต่อเนื่องที่จะเป็นศึกครั้งใหญ่ของสไตร์และคีระ เมื่อพวกเขาเดินทางออกจากออฟ กันดั้มทั้งสี่ได้ปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับโจมตีพวกเขาอีกครั้ง สไตร์จึงต้องออกไปเพื่อต่อสู้ คีระสามารถทำลายกู ยานสนับสนุนการบินของดูเอลและบัสเตอร์ จนเสียหายและต้องล่อนลงห่างออกไป ก่อนที่เอจิสและบลิสจะมุ่งหน้าเข้าปะทะกับสไตร์ คีระสามารถฟันทำลายแขนขวาของบลิสจนร่วงหล่นลงพื้นไป และยังเข้าต่อสู้กับเอจิสอย่างดุเดือด ก่อนที่สไตร์จะทำการเปลี่ยนอุปกรณ์เป็นซอสสไตรเกอร์ เข้าโจมตีจน Phase Shift ของเอจิสหมดสภาพลง และกำลังจะถูกทำลาย บลิสกันดั้มที่อยู่ในสภาพที่เสียหาย ได้เร่งรุดเข้ามาเพื่อช่วยเหลือเพื่อนของเขา สไตร์ได้ยกเชเวสโกแวร์ขึ้นมาเพื่อที่จะป้องกัน ขณะที่กำลังจะถอยหลบการโจมตีอยู่นั้น คมดาบก็เอียงเข้าหาลำตัวของบลิส สังหารเด็กหนุ่มอายุ สิบห้า ไปพร้อมกับทำลายบลิสกันดั้มลงไปครับ อีกสองวันต่อมาเพื่อจะทำลายยานอาร์คแองเจิลและล้างแค้นให้กับสหาย ทีมซาร่าจึงได้บุกเข้าโจมตีอีกครั้ง การต่อสู้ถูกแบ่งกระจายออกไป สไตร์ได้เข้าปะทะกับดูเอล ก่อนที่จะยิงทำลายขาของเขา ทำให้ต้องล่าถอยไป บวกกับบัสเตอร์ที่โดนสกายกราสเปอร์โจมตีจนหล่นลงมายังพื้นไฮดรอลิกทั้งตัวเสียหายอย่างหนักจนไม่สามารถขยับได้เอจิสจึงได้หันความสนใจไปยังสไตร์พวกเขาได้เข้าต่อสู้กันอย่างดุเดือดด้วยความแค้นของอาร์ซันที่เพื่อนร่วมทีมของเขาถูกสังหารเขาจึงต่อสู้อย่างเต็มกำลังและยังปาโล่ทำลายสกายกราสเปอร์เครื่องของโทโคอินิกเพื่อนของคีระเสียชีวิตคีระที่ความแค้นก็ขึ้นหน้าเช่นกันได้เข้าปะทะกันอย่างเอาเป็นเอาตายมากขึ้นเรื่อยๆทั้งสไตร์และเอจิสโจมตีกันเสียหายยับเยินจนกระทั่งเอจิสได้แปลงร่างเป็น Mobile Armor เข้าล็อกตัวสไตร์หวังจะยิงทำลายในระยะประชิดแต่พลังงานก็หมดซะก่อน ออสลันจึงเปิดระบบทำลายตัวเองพร้อมกับหนีออกจากที่นั่นแรงระเบิดขนาดใหญ่ทำลายเอจิสกันดั้มพร้อมกับสร้างความเสียหายให้กับสไตร์กันดั้มอย่างหนักกับการหายตัวไปของคีระนับจากเหตุการณ์นั้น ผ่านไปหนึ่งเดือนหลังจาก Operation Speed Break ที่阿拉สกาจบลง คีระที่ยังมีชีวิตได้เข้ามาช่วยเหลือยานอาร์คเอนเจลจนกลับมาขอหลบซ่อนณประเทศออฟอีกครั้ง ที่นั่นคุณเอริกาซิมมอนได้ส่งมอบ Strike Gundam ที่เธอเก็บกู้ขึ้นมาพร้อมกับทำการซ่อมแซมขึ้นมาอย่างสมบูรณ์ให้แก่คีระแต่เนื่องจากปัจจุบันคีระมี mobile suit อย่าง Freedom Gundam อยู่จึงทำให้ในทีแรกคังอาริเสนอตัวที่จะทำหน้าที่เป็นคนขับแต่ก็ถูกคุณมูห้ามเอาไว้และเสนอตัวเองเป็นนักบินให้กับ Strike Gundam คนใหม่แทนครับลุงมูได้ฝึกบังคับสไตร์เรื่อยมาจนกระทั่งเมื่อสงครามคืบคลานมาถึงประเทศออฟพวกเขาก็ต้องร่วมมือกันเพื่อช่วยปกป้องประเทศออฟมูได้ติดตั้ง Multiple Assault Striker ออกไปเพื่อต่อสู้และป้องกันการบุกของกองทัพโลกพร้อมกับได้รับความช่วยเหลือจากเดียก้าเอลแมนนักบินของบัสเตอร์กันดั้มที่ผันตัวมาอยู่กับฝั่งอาร์คเอนเจลสไตร์ได้เข้าปะทะกับกันดั้มตัวใหม่ทั้งสามเครื่องของกองทัพสหพันธ์โลกและกำจัดแดกเกอร์ไปเป็นจำนวนมากก่อนที่ทุกคนจะต้องหลบหนีขึ้นอวกาศไปพร้อมกับยานคุซานางิและอาร์คเอนเจลครับและในขณะที่ยานทั้งสองหลบซ่อนอยู่ภายในซากของโคโลนีแมนเดลสไตร์จะถูกโจมตีโดยลาอูเรคูเซ่จนตัวเครื่องเสียหายอย่างหนักแขนของตัวหุ่นขาดไปอีกทั้งลุงมูยังโดนราอูยิงซ้ำเข้าไปอีกนัดก่อนที่คีระจะต้องพาทั้งคนทั้งหุ่นกลับมายังอาร์คเอนเจลครับและในศึกครั้งสุดท้ายของสงครามนายากินดูเอมูจะได้ขึ้นมาครับเอลสไตร์อีกครั้งออกไปเพื่อต่อสู้และช่วยยับยั้งการโจมตีของเจเนซิสอาวุธทำลายล้างขนาดใหญ่พร้อมกับยานพันธมิตรทั้งสามก่อนที่เขาจะต้องพบกับพลังอันน่าสะพรึงของ Providence Gundam ที่ราอูบังคับเข้าสู่สนามรบแม้ว่าความสามารถจะแตกต่างกันแค่ไหนมูก็ยังคงนำสไตร์เข้าต่อสู้กับราอูอย่างสุดกำลังแต่ก็ไม่สามารถต้านทานพลังของดรากูนจำนวนมากเอาไว้ได้สไตร์ได้รับความเสียหายอย่างหนักและพยายามที่จะล่าถอยกลับไปยังยานอาร์คเอนเจลทว่าปืนใหญ่ลำแสงจากยานโดมิเนียนได้เล็งเข้ามาที่สะพานเดินเรือของยานอาร์คเอนเจล Mu La Flaga จึงเสียสละตัวเองนำสไตร์เข้ารับการโจมตีครั้งนั้นเอาไว้จนตัวเครื่องไม่สามารถรับความเสียหายในการโจมตีได้อีกต่อไปสไตร์จึงถูกทำลายลงในท้ายที่สุด นี่ก็คือทั้งหมดของ Strike Gundam Gundam แห่งจักรวาล Cosmic Era นะครับ เป็นการรีเมคที่อยากทำแต่ก็เหนื่อยมากเหมือนกันนะครับ เพราะว่าคลิป ยี่สิบ นาที ผมต้องค่อยๆทำไปทีละนิดในเวลาหลังเลิกงาน แต่พอทำเสร็จก็รู้สึกว่าสนุกมากๆ แล้วก็สุดยอดมากๆ เมื่อเทียบกับคลิปเก่าเมื่อเกือบ สี่ ปีที่แล้วนะครับ เพิ่มเติมจากคลิปเก่าไปหลายจุด เจาะในส่วนที่จะเจาะได้ แล้วก็ตัดให้กระชับที่สุดเท่าที่จะทำได้เลย ผมก็หวังว่าทุกคนจะชอบในผลงานชิ้นนี้ของผมนะครับ ใครมีอะไรเพิ่มเติม พูดคุยตรงไหนก็สามารถมาเมนพูดคุยกันได้เลยนะครับ หลังจากนี้ผมขอพักนั่งอ่านเมนทุกคนแทนแล้วกันนะครับ สุดท้ายก็รบกวนทุกคนช่วยผมกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับ ให้ทุกคนได้เห็นคลิปผมมากขึ้น ให้อัลกอริทึม YouTube แสดงคลิปของผมแก่ทุกคนได้มากขึ้น แล้วก็ขอฝากทุกคนพิจารณากด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณที่รับชมครับ